ขึ้นด้วยนะ
กระดาษ อัน กระดาษจะหลุดหรือเปล่า
ขึ้นดีแหละ บอกเลยเอกยังนั่ง
โอ้ย
แวกแวกแวกเลย
เมาครับเมากันแล้วครับเนี่ยเมากันแล้ว
ดัง ยมเตยมเติร์ด
โอ้ยนั่นอันนั้นเบาภาคฉันถ้าหลังเอกนี่ภาคกลางเอ้ยภาคใต้แน่นอน
แล้วตัวห้าเมาไหมนะตัวห้าเมาไม่รู้สติแล้วมั้งเนี่ย
บ้านฉันเหนียวว่ายุ่มตียุ่มเติร์ดกันทั้งคืน
เอาต่อเอาต่อเร็ว
เหมือนกันเหมือนกัน
บอกเลยไม่ได้หลับไม่ได้นอน
เออ
เอาไปสู่เขา
บ่ต้องรับกันหรอก
นี่เอาเบากายไปแวกทีเดียวหายหมด ดังกว่าเขาเด็
มาต่อฉันกำลังบันทึกวิดีโออยู่สนุกและข่าวนี้
สายไม่ล่ะฟิล์มเนี่ยนั่นสายไม่ล่ะฟิล์มดังแวก
เออตัวห้าเงียบจังอะตัวห้า
เรียบร้อย
ดังแวก
ให้ตัวห้าพูดบ้างสิ
มาแรงยางมาแรงยางนี่หายไปหมดเลย
เปิดเข้ามาสายขาด
ให้ตัวห้าพูดบ้างสิ
นิ้วข่อยไปหมดแล้วนี่เหลาไม่มีดบาดเชือกบาดอู้ตาย นิ้วไปหมดแล้ว
เขาปิดไมค์เถอะ เขาปิดไมค์เลยลูก
ไม่ไหวแล้วบ้ามาเรามาคุยเรื่องเบากันต่อดีกว่า
มาเด้อมาเด้อ
มา สหายเบาโคราชนะครับ ที่จะตอกได้ ว่าสหายเบาโคราชจะเจอดาบจองปอผมเอง แน่นอนครับ
พอสู้เฮ็ดเว้าเป็นบ่
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน แต่ฉันไม่เคยลงคลิปเขาดอกขี้เกียจลง